ฉันจะหาแกให้ได้ ไปต่อเลย ยิ่งห้ามยิ่งรู้อ่ะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ มันต้องมีดิข้างหลัง อะไรวะ แป๊บ เดี๋ยวต้องหาให้ครบอ่ะ สดชื่น ขึ้นไปยังไงอ่ะ มันแต่ว่ามันต้องสปีดขึ้นไป ฮึบ ฮึบ ปุ๊บ ปุ๊บ ไม่ได้ ปั๊บ ไม่ได้ ไม่ได้ ฮึบ เออ ไม่ได้ เอ้ย อะไรอ่ะ เรายังไม่ได้สำรวจเลย โอเค เดี๋ยวมาดูดีกว่า โอ้โห ออปปี้มาเลย แต่มันจะยากไหมอ่ะ ถ้ามันกระตุกอ่ะ ฮะ what ในอันค่าคุณ เรื่องออปปี้ค่อยมาเก็บทีหลังแล้วกัน อืม อี พี ที่สอง อี พี แรกนี่กูไม่สังเกตอะไรเลยใช่ไหม โอเค ไป ออปปี้นั่นต่อ ฮึบปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ฮ่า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 ฉันขึ้นมาได้แล้ว แล้วข้างในนั้นคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองไปดูข้างล่างนี่นะ นี่คือให้เราลงไปข้างล่างตรงไหน ตรงกับข้างล่างตรงนี้มันคืออะไรอ่ะข้างล่างอ่ะ ถ้าเคยเล่นแล้วรู้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วด้วย ให้ผมด้วยนะ ถ้า อี พี สองมันมันไม่ให้คอมเมนต์ก็ไปคอมเมนต์ อี พี หนึ่ง หรือไปคอมเมนต์ที่ไหนก็ได้อะ ที่มันมีให้เปิดคอมเมนต์อ่ะ อืม สายตากูมันเหลือเกิน epic ด้วยนะ เจอมาก็ระดับ epic หลายอันละ มันไม่ได้อะทำไมมันไม่ได้วะ เออ มอสไม่ได้ทำไมมันไม่ได้ หรือว่ามันจะต้องกระโดดไปเลย ฮึบปั๊บ อ้าย บันเทิงเลยชีวิต Difficult easy แล้วมันมีไหนบ้างวะที่มันไม่ easy easy medium ไหน เราได้ระดับไหนมา โอ้ย medium medium hard น่าจะยาก อ่ะ insane expert Oh my god โอ้ ไอ easy นี่เราเจอหมดยัง ครบหมดยัง โอ้โหมีหลายอันมาก ห้าหก อี พี นู่นมั้ง โอ้ยพระเจ้า โอ้ย เล่นยากกว่าเดิมอีก อันนี้น่าจะเป็นบอส Expert โอ้ยไอเรื่องบอสเบนเดี๋ยวก่อน หาตามมุมต่างๆดีกว่า อะไรอ่ะ จะกดโอ้ มาเพื่อให้ enter code what มา มาดูลิงดีกว่า นี่ไปได้เพื่อน เชื่อเรามันไปได้ ฮะ อย่าบอกนะว่าใช่อ่ะ ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย อะไร ปึ๊บ อืม ไม่ใช่อยู่ดิ เจอแล้ว ลิฟต์ เออ จะมีที่ไหนสักที่หนึ่งที่ที่มัน ไม่ควรอยู่ ได้ถอย เนี่ย เนี่ย ไหนวะ เนี่ย purple เนี่ย มันอยู่นี่เราไม่ได้มาดูปะโถ อี พี หนึ่ง อี พี สอง นี่ครับเขาเรียกว่า ไอ คิว ต่ำ ไอ คิว ลดลงนะฮะ อันนี้นี่เราได้แล้วก็แค่ก็เดินไปเลยสิเพื่อน ไม่ต้องกลัวเลย ไปตามเป็นคนที่ชื่อว่านุบนี่ดีกว่า เฮ้ย no way Yellow marker นี่มัน ที่ชอบ เกร มันมีคำใบ้ด้วยนะ นี่ขนาดมัน easy นะเนี่ย easy สมสมชื่อเลยไม่รู้ อยู่ที่ mountain อืมอยู่ที่ mountain หลังจากที่ผมน่ะรอตั้งนาน ตรงนี้ก็ไม่ใช่ เอาเจอแล้ว นี่ก็อะไร บลู มันไม่ลึกลับเลย What มันน่าจะมี นี่บลูน มี ใคร โอ้ใคร ไม่รู้ นี่คืออะไร What มันยังไม่หมดอ่ะ What the เฮ้ย ทุกตัวนี้มันยิ้มหมดเลยใช่ไหม อันนี้ไอ้ห่านี่ก็ยิ้ม หืม กูเห็นนะ กูเห็นนะว่ามึงปีนได้อะมันอยู่ไหนอะมันปีนทางไหนอะ อึบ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 อะจุ๊บ อะจุ๊บเอ้ยเออมันจะต้องใช้อันนี้ใช่ไหม นี่นี่ นี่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 เอ้ยมันไม่ได้อะ เข้ามาแล้ว มาร์เกอร์เหี้ยเลยวะ มาร์เกอร์หาไม่เจอโอ้โหยังมีเยอะเลยอะ อาเชอร์ คิงดอมยูไนเต็ดแน่เลย แต่เราไปที่ระดับ Expert กันเลยดีกว่านะ อันนี้ใช้โค้ด เอาเอาเอา จ่อยไม่เหรอเนี่ยกูกำลังเล่นอยู่เนี่ย โดน เอ้ยไม่ได้อ่ะ อี พี ต่อไปคงต้องรออีกนานเลยเพราะมันเริ่มยากขึ้นแล้ว โอเคผมก็จบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจใหม่ๆกันด้วยครับผมตัดนานแน่นอน